สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้ผึ้งก็จะพาทุกคนมาทำสูตรลดน้ำหนักเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ และผึ้งอยากจะบอกว่าสูตรนี้มีตัวช่วยทั้งหมดสามตัวนะ เรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะว่ามันมีอะไรนะ นี่ค่ะทุกคน <laughs> สับปะรดค่ะทุกคน สับปะรดหวานๆฉ่ำๆนะคะทุกคนนะ สับปะรดประโยชน์มีมากมายค่ะ และผึ้งอยากจะบอกว่าผึ้งจะพูดถึงประโยชน์ของแต่ละตัว เอาแบบคร่าวๆนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของทุกคนนะคะทุกคนนะ และส่วนตัวที่สองค่ะทุกคนก็คือ แตงกวาค่ะ แตงกวานะคะทุกคน ส่วนตัวที่สามก็คือว่านหางจระเข้ค่ะ ว่านหางจระเข้นะ โอเค เดี๋ยวผึ้งจะพูดถึงประโยชน์ของเอ่อสับปะรดก่อน สับปะรดนี่แน่นอนค่ะ มีวิตามินซี เขาจะไปบำรุงผิวพรรณของเรา ดูให้มีน้ำมีนวลและเปล่งปลั่งค่ะทุกคน และที่สำคัญเขาช่วยย่อยอาหารนะคะ ยิ่งจำพวกโปรตีนนะคะทุกคน เขาจะช่วยย่อยแบบว่าละเอียดได้ดีมาก และเขาก็ยังช่วยทำให้เราขับถ่ายได้ดีขึ้นค่ะ นี่คือประโยชน์ของสับปะรดนะ ตัวต่อมาค่ะ ตัวต่อมาก็จะเป็นเอ่อว่านหางจระเข้นะคะทุกคน ว่านหางจระเข้ก็คือยาระบายนะ สั้นดีเนาะ <laughs> ไม่อยากให้เสียเวลาของทุกคนนะคะทุกคน ส่วนแตงกวาค่ะ แตงกวานะคะทุกคน ประโยชน์ของเขานะ คือเขาจะช่วยลดความร้อนในร่างกายนะ และก็เพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย และที่สำคัญเขามีสารฟีนอลเพื่อไปต่อต้านสารอนุมูลอิสระต่างๆในร่างกายของเรานะคะทุกคน และแตงกวาเขาช่วยกำจัดของเสียที่ตกค้างในร่างกายของเราออกไป โอเค เดี๋ยวเราเอ่อไปทำกันเลยดีกว่าว่าสูตรนี้เขาใช้ยังไงนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็คือเอ่อแตงกวานะคะทุกคนแตงกวานี่ก็หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ ใช้แค่ครึ่งลูกนะคะ แตงกวาส่วนเอ่อสับปะรดก็ใช้แค่ชิ้นเดียว และนี่ก็เป็นเอ่อแบบว่า ว่านหางจระเข้นะคะ ทุกคนทุกคนจะต้องไปปอกกาบมันออก เอาแต่ตัวเนื้อวุ้นมันนะคะ แล้วล้างน้ำให้สะอาด ล้างจนมันฝืดค่ะทุกคน เอาแบบไม่มีเมือกเลยนะคะ ทุกคนใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ทุกคนเอ่อสูตรนี้ไม่ต้องไปทำการขยี้แต่อย่างใดนะคะ ทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่เครื่องปั่นแล้วเนาะนะ ค่ะ ตัวต่อมาก็จะเป็นน้ำต้มสุกนะคะ น้ำต้มสุกนะคะ ทุกคน เอาง่ายๆก็คือใช้ประมาณหนึ่งแก้วกาแฟนะ เอาให้น้ำเนี่ยมันออกเย็นๆนะคะ ทุกคน ไม่เอาร้อนนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยไปลงในเครื่องปั่นนะคะ โอเคค่ะทุกคน ผึ้งก็ได้ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ จากนั้นเดี๋ยวผึ้งจะเอาเทใส่แก้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วทุกคนสีสวยมากเลยอ่ะน่าดื่มมาก และผึ้งอยากจะบอกว่าสูตรนี้ดื่มง่ายค่ะ ดื่มแบบว่านุ่มๆเลยค่ะสูตรนี้นะ เดี๋ยวผึ้งดื่มให้ดู อื้อหือ มันมีความเย็นชุ่มฉ่ำแบบว่าของน้ำแตงกวานะคะทุกคนนะ แล้วก็ปลายๆด้วยสับปะรดนิดๆนะคะ นะค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะทุกคน สูตรนี้ดื่มหลังอาหารเที่ยงนะคะทุกคน ดื่มหลังอาหารเที่ยงนะจ๊ะ โอเคนะคะ รับรู้แล้วนะ ไม่ต้องถามนะคะว่าดื่มเวลาไหนนะคะ ดื่มหลังอาหารเที่ยงค่ะทุกคน และสูตรนี้ทำดื่มเป็นประจำ จะช่วยให้น้ำหนักเราลดลงได้จริงค่ะทุกคนค่ะนะ ยังไงก็ลองไปหาทำกันดูนะคะ ทุกคนไม่ยากเลย ง่ายๆค่ะ และถ้าเกิดอยากจะให้มันมีความรู้สึกว่าโอเคกว่านี้ก็สามารถเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนดื่มได้นะ ค่ะสำหรับสูตรนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วยังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะทุกคนค่ะสำหรับสูตรนี้นะ อย่าลืมนะคะทุกคนง่ายมากและดื่ม ดื่มได้โอเคมากๆเลยค่ะทุกคน โอเค แล้วยังไงเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ